สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูอร่อยๆจากปลากระพงนะคะ เมนูปลากระพงกรอบผัดกะเพราค่ะ ทำผัดกะเพรานะคะ ก็ต้องมีใบกะเพราค่ะ ถ้าไม่มีใบกะเพราเนี่ยจะไม่เรียกว่า ผัดกะเพรานะคะ พริกกระเทียมนะคะ แล้วก็พระเอกของ เมนูนี้นั่นก็คือปลากระพงนั่นเองค่ะ จะนำไป ล้างทำความสะอาดขอดเกล็ดออกนะคะ แล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ นาก็แร่เอาเฉพาะเนื้อนะคะ ใครที่ไม่สะดวกแร่เนี่ยก็สามารถซื้อแบบฟินเลที่เขา แร่มาเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนั้นจะสะดวกกว่าค่ะ ในส่วนของหัวและก้างนาจะหั่นออกเป็นท่อนๆค่ะ เพื่อความสะดวกในการทอดนั่นเองค่ะ หัวกับก้างนี่นาจะทอดไว้กินเล่นๆนะคะ ไว้แกะกินไว้แทะกิน เล่นๆนะคะ เพราะว่าทอดแล้วมันจะอร่อยมากๆ จะไม่นำลงไปผัดกับในส่วนของเนื้อค่ะ เสร็จแล้วนะก็จะมาหั่นในส่วนของเนื้อนะคะ ออกให้เป็นชิ้นๆพอดีคำนะคะ เอาเฉพาะในส่วนของที่เป็นเนื้อนะคะ ในส่วนตรงท้องปลามันจะมีก้างด้วยนะ ก็จะดึงก้างออกนะคะ เพื่อความ ปลอดภัยในการกินนั่นเองค่ะ จากนั้นเราก็จะโรยเกลือนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้เนื้อปลาเนี่ยมีความ นัวนะคะ นิดเดียวนะคะ ไม่เยอะค่ะ จากนั้นก็นำปลานะคะ ลงไปทอดให้กรอบเหลืองนะคะ น้ำมันในการผัดนะใช้น้ำมันมะกอกค่ะ น่าจะใส่พริกลงไปโดยที่ไม่รอให้น้ำมันร้อนนะคะ น้ำมันเดือดนะคะ เพราะว่าเป็นน้ำมันมะกอกนะคะ ปรุงรสตามปกติเลยนะคะ ด้วยซอสหอยนางรมแล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ ถ้ามันแห้งเกินก็ใส่น้ำล้างครกนะคะ ลงไปด้วยนิดเดียวนะคะ แล้วก็ใส่ใบโหระพาค่ะ แล้วก็ คนให้เร็วๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าคนนานเกินไปเนี่ย ปลาจะหายกรอบค่ะ เป็นเมนูที่อร่อยมากๆเลยค่ะ ความกรอบของปลานะคะ แล้วก็ความหอมของกะเพราเนี่ย กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ